การทำภาพดาวหมุนใน iPad โดยโปรแกรม Star Stacker เราก็จะต้องมีภาพดาวนะครับที่ถ่ายเก็บไว้ ซึ่งจะไม่ได้สอนในนี้นะ ทำการปรับภาพตกแต่งภาพให้เรียบร้อยนะครับ ด้วยโปรแกรม Lightroom หรืออะไรก็ได้ เสร็จแล้วก็ทำการ Export ไฟล์ภาพทั้งหมด ออกมาเป็น JPEG เลือกไฟล์ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ เลือกที่ แชร์ เลือก Export to Camera Roll โปรแกรมก็จะทำการ render ไฟล์ที่เราถ่ายมาไม่ว่าจะเป็นไฟล์ RAW หรือไฟล์ JPEG ก็ตามนะครับ ที่ได้ทำการปรับแต่งความคมชัด ปรับแสงอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟล์ภาพ JPEG ก็จะไปเข้าไปอยู่ในอัลบั้มรูป หรืออยู่ใน Camera Raw ใน iPad นะครับ จากนั้นเปิดโปรแกรม Star Stacker เปิดแอปสิ แอป Star Stacker นะครับ อันนี้เป็นรูปตัวอย่างที่ทำเสร็จแล้วนะ กด Import นะครับ แล้วก็เลือก อัลบั้ม Recent จากนั้นก็เลือก ไฟล์ภาพทั้งหมดที่เรา ต้องการที่จะนำมาต่อ ซึ่งในตัวอย่างนี้ก็จะมีทั้งหมด เป็นไฟล์ JPEG 111 ภาพด้วยกัน จากนั้นก็กดเลือก Option เราลอง เลือกลอง Export ดูผลของมันก็ได้นะว่าต่างกันยังไง แล้วก็แบบไหนที่เราคิดว่าโอเคมากที่สุด จากนั้นเมื่อเรากด Start โปรแกรมก็จะทำการ ต่อเส้นแสงดาวให้ โดยหลักการก็คือจะเอาแสงที่เกิดขึ้น ใหม่นะครับ จากภาพก่อนหน้าที่มันไม่มีเนี่ย เอาเติมไปเรื่อยๆ เติมไปเรื่อยๆ เพราะนั้น ดาวที่มีการขยับตัวหมุนตัวเนี่ย มันก็จะมี ตัวแอปเนี่ยก็จะเอาแสง พวกนี้มาต่อกันทำให้เกิดดาวหมุนเป็นเส้น ส่วนวัตถุอื่นที่ไม่มีการ เคลื่อนที่นะครับ ก็ จะมี ปริมาณแสงหรือความสว่าง เท่าเดิม แล้วก็ เป็นภาพหยุดนิ่งนะครับ อย่างเช่นพวกต้นไม้ภูเขาอะไรอย่างนี้ก็จะเป็น หยุดนิ่ง อาจจะมีแต่เส้นแสงที่ ต่อกันเป็นวงกลม เมื่อแอปทำการต่อเส้นดาวให้เราเป็นดาวหมุนแล้ว เราก็กด Export ที่มุมขวาบนนะครับ แล้วก็เลือก Save ไฟล์นำไปใช้ได้เลย หรือเราจะนำไปตกแต่งสีสัน นู่นนี่นั่นเพิ่มเติมในแอปต่างๆ ก่อนนำไปใช้ก็ได้นะครับ ก็ จบเท่านี้ครับ